สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ จ่ากวางมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำนะครับที่จ่ากวางเอามาต้อนพี่ต้อนน้องครับมื้อนี้ เป็นก้อย30 กลีบครับพี่น้องครับ ก้อยผ้าขี้ริ้วบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ มากับติ๊บข้าวน้อยคือเก่าครับ ก็มีผักขาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ผักเกษตรน้อยหนึ่งครับ แล้วก็มีหมากมะระเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ ออกมาข้างนอกคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ในพื้นที่เก่าครับมื้อนี้ เพิ่นเปิดหอกระจายข่าวครับ มาพี่น้องครับ กินนำกันครับผม เอาไปลวกก่อนครับพี่น้อง กรุบๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง ก้อยแบบของผมเนี่ย เอาใส่บีนำเลยครับ จีขมๆ เนี่ยครับ ก็เป็นช่วงแล้งๆ นะครับ ของทุกๆ มื้อครับพี่น้อง มาพ้อผม เอากับข้าวกับน้ำมาฝากพี่น้องนะครับ ปกติกินข้าวว่าแซ่บเนาะ มาเบิ่งผมกิน แซ่บขึ้นเลยครับ <laughs> กับข้าวกับน้ำนะครับแต่ละมื้อก็จะเป็นบ่ยากครับเป็นกับข้าวง่ายๆบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ่ได้ เอาแนวมันหายากครับ แถวผมอยู่มันก็ อยู่จังหวัดนครนายกครับก็บ่คือจังบ้านเกิดผมเนาะบ้านเกิดผมอยู่ยโสธร ถ้าบรรยากาศที่ผมอยู่นี่ มันก็อยู่ใกล้เขานะครับเนาะ ใกล้ๆกับภูเขาเนี่ย ก็เลยมีธรรมชาติแบบนี้แหละครับ ขมๆอำลำอำลำครับ บ่เลยใส่ขมหลายครับ แต่ว่ายำเนี่ยกรุบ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 ครับ <laughs> ติดปากพี่น้องขออภัยครับ กรุบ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 ครับ ตอนนี้สิหว่านข้าวมั้งครับทางบ้านครับหว่านข้าวหว่านน้ำขยับสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไถนาหุดบ่ครับช่วงนี้ไถนาหุดกับหว่านข้าวเนาะ ผู้เพิ่นหว่านข้าวถ่าฝนครับ ผมกินหยังครับ ต้นหอมกัดบ่เข้าครับ แซ่บครับพี่น้องยำกรุบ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  <laughs> ผู้เพิ่นมักยำนะครับเนาะ ยำแบบบ่ต้องยำยากพี่น้องยำแบบพอดีพอดีกรุบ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 อะครับ <laughs> เสียงนกฮ้องครับ <laughs> เบื้องหลัง ขึ้นมาสูงๆเลยครับ โอ้ยกองพันผมอยู่ข้างใต้ครับ คันซื่อนี่คือมาซื่อนี่อะไรก็สิเป็นสนามทราบระยะครับพี่น้อง นี่ กรุบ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 ครับ แซ่บกันพี่น้อง บ่มืดเนาะพี่น้องเนาะยังมอเหลียวเห็นอยู่ อย่างที่ขาวแบบพี่น้อง <laughs> มันกล้องคือมืดมืดครับ <laughs> กล้องเพิ่นปรับไปเลยว่า เรียบร้อยพี่น้องครับ นั่น ผมบ่ได้เอาน้ำลงมาพี่น้องครับ ลืมน้ำครับพี่น้องครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับ เบิดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เนาะ ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านทางอีสานเพิ่นกะ ทางบ้านผมตอนนี้เพิ่นกะหว่านข้าวอยู่เนาะ กับข้าวกับน้ำนะครับ ที่จ่ากวางเอามาฝากพี่น้องในช่วงแลงๆนะครับ ก็จะเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆของเฮาเนาะพี่น้อง การรับประทานบ่สุภาพนะครับ หรือว่าการเว้าการจาต่างๆนะครับ ที่จ่ากวางนะปฏิบัติบ่สุภาพนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเลยครับพี่น้องครับ นะ กลับไปถึงตอนสุดท้ายนะครับของคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้จ่ากวางเด้อครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ นะ หรือว่านะครับการติดตามกดหัวใจนะครับ หรือว่าการกดไลค์ต่างๆนะครับ จ่ากวางขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ครับ กับบรรยากาศหลังเขาครับ สวยงามครับ จั่งมาพ้อกันมื้อหน้านะครับ มื้ออื่นมาเบิ่งว่าผมสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาฝากพี่น้องแม่นหยังครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ